ห้า อนังคณสูตรว่าด้วยบุคคลผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน บุคคลสี่ประเภท ห้าสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล ท่านพระสารีบุตรเรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับคำแล้ว ท่านพระสารีบุตรจึงได้กล่าวเรื่องนี้ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย บุคคลสี่ประเภทนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่ประเภทไหนบ้าง คือหนึ่ง บุคคลบางคนเป็นผู้มีกิเลสเพียงดังเนิน แต่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เรามีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน สอง บุคคลบางคนผู้มีกิเลสเพียงดังเนิน และรู้ชัดตามความเป็นจริงว่าเรามีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน สาม บุคคลบางคนเป็นผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน แต่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เราไม่มีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน สี่ บุคคลบางคนเป็นผู้ไม่มีกิเลสดังเนิน และรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เราไม่มีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน บรรดาบุคคลสี่ประเภทนั้น บุคคลใดผู้มีกิเลสเพียงดังเนินแต่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เรามีกิเลสดังเนินภายในตน บรรดาบุคคลสองประเภทที่มีกิเลสเพียงดังเนินเหมือนกันนี้ บุคคลนี้บัณฑิตกล่าวว่า เป็นบุรุษต่ำทราม บรรดาบุคคลสี่ประเภทนั้น บุคคลใดเป็นผู้มีกิเลสเพียงดังเนิน และรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เรามีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน บรรดาบุคคลสองประเภทที่มีกิเลสเพียงดังเนินเหมือนกันนี้ บุคคลนี้บัณฑิตกล่าวว่า เป็นบุรุษประเสริฐ บรรดาบุคคลสี่ประเภทนั้น บุคคลใดเป็นผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน แต่ไม่รู้ชัด ตามความเป็นจริงว่า เราไม่มีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน บรรดาบุคคลสองประเภท ที่มีกิเลสเพียงดังเนินเหมือนกันนี้ บุคคลนี้บัณฑิตกล่าวว่า เป็นบุรุษต่ำทราม บรรดาบุคคลสี่ประเภทนั้น บุคคลใดเป็นผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน และรู้ชัดตาม ความเป็นจริงว่า เราไม่มีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน บรรดาบุคคลสองประเภทที่ไม่มีกิเลสเพียงดังเนินเหมือนกันนี้ บุคคลนี้บัณฑิตกล่าวว่า เป็นบุรุษประเสริฐ ห้าสิบแปด เมื่อท่านพระสารีบุตรกล่าวอย่างนั้นแล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ถามท่านพระสารีบุตรอย่างนี้ว่า ท่านสารีบุตร อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่บรรดาบุคคลสองประเภท ผู้มีกิเลสเพียงดังเนินเหมือนกันนี้ บุคคลหนึ่งบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรุษต่ำทราม แต่อีกบุคคลหนึ่งบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรุษประเสริฐ และอะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัยที่บรรดาบุคคลสองประเภท ผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนินเหมือนกันนี้ บุคคลหนึ่งบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรุษต่ำทราม แต่อีกบุคคลหนึ่งบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรุษประเสริฐ ห้าสิบเก้า ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ บรรดาบุคคลสี่ประเภทนั้น บุคคลผู้มีกิเลสเพียงดังเนินแต่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เรามีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน พึงหวังข้อนี้ได้ คือเขาจักไม่ทำความพอใจให้เกิดขึ้น จักไม่พยายาม จักไม่ปรารภความเพียรเพื่อละกิเลสดังเนินนั้น เขาจะเป็นผู้มีราคะโทสะโมหะ มีกิเลสเพียงดังเนิน มีจิตเศร้าหมองตายไป เปรียบเหมือนภาชนะสำริดที่เขานำมาจากร้านตลาด หรือจากตระกูลช่างทองที่มีฝุ่นและสนิมจับเกรอะกรัง เจ้าของจะไม่พึงใช้สอย และไม่ขัดสีภาชนะสำริดนั้น ซ้ำยังเก็บมันไว้ในที่มีฝุ่นละอองฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นต่อมาภาชนะสำริดนั้น พึงเป็นของเศร้าหมองถูกสนิมจับยิ่งขึ้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะถามว่า อย่างนั้นหรือท่านผู้มีอายุ ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอย่างนั้นนั่นแล ท่านผู้มีอายุ บุคคลผู้มีกิเลสเพียงดังเนินแต่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เรามีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน พึงหวังข้อนี้ได้ คือเขาจักไม่ทำความพอใจให้เกิดขึ้น จะไม่พยายาม จะไม่ปรารภความเพียร เพื่อละกิเลสเพียงดังเนินนั้น เขาจักเป็นผู้มีราคะโทสะโมหะ มีกิเลสเพียงดังเนินมีจิตเศร้าหมองตายไป บรรดาบุคคลสี่ประเภทนั้น บุคคลผู้มีกิเลสเพียงดังเนินจะรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เรามีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน พึงหวังข้อนี้ได้ คือเขาจักทำความพอใจให้เกิดขึ้น จักพยายาม จักปรารภความเพียรเพื่อละกิเลสเพียงดังเนินนั้น เขาจักเป็นผู้ไม่มีราคะ โทสะ โมหะ ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน มีจิตไม่เศร้าหมองตายไปเปรียบเหมือนภาชนะสำริด ที่เขานำมาจากร้านตลาด หรือจากตระกูลช่างทอง ไม่มีฝุ่นสนิมเกรอะกรัง เจ้าของจะพึงใช้สอยและขัดสีภาชนะสำริดนั้น ทั้งไม่เก็บมันไว้ในที่มีฝุ่นละอองฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ต่อมาภาชนะสำริดนั้นพึงเป็นของบริสุทธิ์ผ่องใส ท่านพระมหาโมคคัลลานะถามว่า อย่างนั้นหรือท่านผู้มีอายุ ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอย่างนั้นนั่นแล ท่านผู้มีอายุ บุคคลผู้มีกิเลสเพียงดังเนิน และรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เรามีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน พึงหวังข้อนี้ได้ คือเขาจักทำความพอใจให้เกิดขึ้น จักพยายาม จักปรารถนาความเพียรเพื่อละกิเลสเพียงดังเนินนั้น เขาจักเป็นผู้ไม่มีราคะโทสะโมหะ ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน มีจิตไม่เศร้าหมองตายไป บรรดาบุคคลสี่ประเภทนั้น บุคคลผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน และไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เราไม่มีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน พึงหวังข้อนี้ได้ คือเขาจัก มนสิการสุภนิมิต คือเครื่องหมายว่างาม เพราะมนสิการสุภนิมิตนั้น ราคะจะครอบงำจิตได้ เขาจักเป็นผู้มีราคะโทสะโมหะ มีกิเลสเพียงดังเนิน มีจิตเศร้าหมองตายไปเปรียบเหมือนภาชนะสำริด ที่เขานำมาจากร้านตลาด หรือจากตระกูลช่างทอง เป็นของบริสุทธิ์ผ่องใส แต่เจ้าของไม่ได้ใช้สอย ทั้งไม่ได้ขัดสีภาชนะสำริดนั้น ซ้ำยังเก็บมันไว้ในที่มีฝุ่นละอองฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นต่อมาภาชนะสำริดนั้นก็พึงเป็นของเศร้าหมอง สนิมจับได้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะถามว่าอย่างนั้นหรือท่านผู้มีอายุ ท่านพระสารีบุตรตอบว่าอย่างนั้นนั่นแล ท่านผู้มีอายุ บุคคลผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน และไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า เราไม่มีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน พึงหวังข้อนี้ได้ คือเขาจักมนสิการสุภนิมิต เพราะมนสิการสุภนิมิตนั้น ราคะจักครอบงำจิตได้ เขาจักเป็นผู้มีราคะโทสะโมหะ มีกิเลสเพียงดังเนิน มีจิตเศร้าหมอง ตายไปบรรดาบุคคลสี่ประเภทนั้น บุคคลผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน และรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เราไม่มีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน พึงหวังข้อนี้ได้ คือเขาจักไม่มนสิการสุภนิมิต เพราะไม่มนสิการสุภนิมิตนั้น ราคะจะไม่ครอบงำจิต เขาจักเป็นผู้ไม่มีราคะโทสะโมหะ ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน มีจิตไม่เศร้าหมองตายไปเปรียบเหมือนภาชนะสำริดที่เขานำมาจากร้านตลาด หรือจากตระกูลช่างทองเป็นของบริสุทธิ์ผ่องใส เจ้าของใช้สอยและขัดสีภาชนะสำริดนั้น ทั้งไม่เก็บมันไว้ในที่มีฝุ่นละอองฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นต่อมา ภาชนะสำริดนั้นพึงเป็นของบริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งนัก ท่านพระโมคคัลลานะถามว่า อย่างนั้นหรือท่านผู้มีอายุ ท่านพระสารีบุตรตอบว่า อย่างนั้นนั่นแลท่านผู้มีอายุ บุคคลผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน และรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เราไม่มีกิเลสเพียงดังเนินภายในตน พึงหวังข้อนี้ได้ คือเขาจักไม่มนสิการสุภนิมิต เพราะไม่มนสิการสุภนิมิตนั้น ราคะจักไม่ครอบงำจิต เขาจักเป็นผู้ไม่มีราคะโทสะโมหะ ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน มีจิตไม่เศร้าหมองตายไป ท่านโมคคัลลานะ นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่บรรดาบุคคลสองประเภทผู้มีกิเลสเพียงดังเนิน เหมือนกันนี้ บุคคลหนึ่งบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรุษต่ำทราม แต่อีกบุคคลหนึ่งบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรุษประเสริฐ และนี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่บรรดาบุคคลสองประเภท ผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนินเหมือนกันนี้ บุคคลหนึ่งบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรุษต่ำทราม อีกบุคคลหนึ่งบัณฑิตกล่าวว่าเป็นบุรุษประเสริฐ